ที่ออกมาล่าสุดวันนี้ครับแล้วทีนี้สมุทรสาครเราเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งจังหวัดที่ยังต้องเข้มข้นสูงสุดอยู่ตรงนี้มาตรการจะเป็นยังไงบ้างครับปรับเพิ่มอะไรบ้างครับ
อ๋อครับมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอต่อศบคในโดยเฉพาะของสมุทรสาครนะครับ เราก็จะมีมาตรการที่อย่างที่เคยวางแผนไว้เนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุก สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดประมาณวันอาทิตย์นี้นะเพื่อจะดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราพบเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับตรงไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างซึ่งเราได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น3โซนนะครับโซนแรกก็คือโซนสีเขียวที่ตรวจไม่พบเลยในพื้นที่ต่างๆก็โดยเฉพาะเช่นที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับเราไม่พบผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเลยมาตลอด นะครับกับบางส่วนของกระทุ่มแบนเนี่ย
ครับ
อาจจะมีพื้นที่สีแดงอยู่เพียงพื้นที่เดียวนะครับหนึ่งตำบลก็ยังคงเป็นในกลุ่มของโรงงานขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
และส่วนอำเภอเมืองก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นการระบาดในสถานการณ์ของสมุทรสาครเองจริงๆแล้วเนี่ยก็คล้ายๆระดับประเทศนะครับก็คือว่ามีบางพื้นที่ที่เราสามารถผ่อนปลนมาตรการตามระดับประเทศได้เลยก็คือสีเขียวนะครับแล้วก็สีเหลืองแล้วก็แดง
อืม
นะสีแดงเนี่ยก็เป็นเฉพาะในโรงงานกลุ่มโรงงานขนาดใหญ่ ที่เราพบการติดเชื้อเกิน 10% ขึ้นไปนี่มีเพียง5โรงงานเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า 10% เนี่ยอีกประมาณสัก7โรงงานนะครับรวมเป็น16โรงงานนะโทษครับประมาณตัวเลขรวมคือ16โรงงานนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่ม16โรงงานเนี่ยเรามีนโยบายก็คือว่าเราจะทำเขาเรียกว่า bubble and seal หรือการ ใช้การดูแล ให้หยุดการเคลื่อนที่ของแรงงานในแต่ละ โรงงานขนาดใหญ่นะครับประมาณ28วัน นะครับ ซึ่งการดำเนินการแบบนี้ก็จะทำให้เราเพื่อลดการเคลื่อนของประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับไม่ให้กระจายเชื้อออกไป
อืม ครับ
นะครับส่วน ก็จะมีการดำเนินการและตรวจเช็คซ้ำใน28วันข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอและศบคก็เห็นชอบนะครับ
อืม อืม
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะคุยกับผู้ประกอบการหรือโรงงานขนาดใหญ่ที่นำเรียนไปทั้ง16แห่งนะครับเพื่อการดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องนะส่วน
ครับ
กลุ่มอื่นนะครับตำบลอื่นหรือประชาชนอื่นๆเราก็ยังคงมาตรการตามที่ศบคกำหนดนะครับว่าเรื่องของการปิดสถานที่เสี่ยงหรือกิจกรรมบางส่วนที่ศบคให้งดเราก็ดำเนินการตามที่ศบคกำหนดครับ
ครับ อันนั้นก็คือยังคงเดิมในเรื่องของสถานบริการต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ของสมุทรสาคร28วันเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่า ถ้าคนไปมองว่าจะเป็นการกักตัวแบบเพิ่มขึ้น28วันอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับคุณหมอ
ยังไงนะฮะ
หมายถึง28วันที่จะเป็นการกำหนดไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับ
ใช่ครับเรามองว่าเราก็คือกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในแรงงานเนี่ยตอนนี้เรายังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่
ครับ
คือเราได้ตรวจไปเกือบ 100% แล้วในกลุ่มเหล่านี้นะครับแล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเราก็แยกออกมาสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยนะครับ
ฮะ ครับ อาครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย10วันเนี่ย ก็จะเรียบร้อยก็คือถ้าอยู่ในโรงพยาบาลสนาม10วันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่แพร่เชื้อแล้วหรือป่วยและหายแล้วอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือจริงๆไม่เขาไม่ได้มีอาการป่วยนะครับเขาเป็นเพียงแต่ว่าอาการปกติเลยเพียงแต่เราไปตรวจ
อา ครับ ครับ อืม
ค้นหาเชิงรุกแล้วพบว่าเป็นบวก
ครับ
เราก็นำบุคคลเหล่านี้เนี่ยซึ่งมีโอกาสแพร่เชื้อเนี่ย10 วันเนี่ยไปสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับเช่น ผู้ติดเชื้อ1คนเนี่ยจะมีกลุ่มคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงเช่นอยู่บ้านเดียวกันทำงานใกล้ชิดไม่ได้ป้องกันตัวเองต่างๆเนี่ย
ครับ
ตัวเลขที่สมุทรสาครเราพบอยู่ประมาณ3เท่า
อืม
นะครับ3เท่าเนี่ย จำเป็นต้องสังเกตอาการ14วันนะเพื่อจะมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่ติดเชื้อจากคนแรก
อาครับ ครับ
แล้วไปแพร่เชื้อต่อ
ครับ
ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จำนวนมันเยอะมากนะฮะทั้งโรงงานที่เราดูแลอยู่เนี่ย 40,000 คน
ครับ
นะครับที่จำนวน10 ราวๆ10กว่าแห่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะหาที่
ครับ
แยกสังเกตอาการเดี่ยวๆได้ 40,000 ห้องได้นะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นมาตรการหนึ่งที่เราวางไว้ก็คือเราก็จะคือจำกัด
อืมครับ ครับ
ให้เขาอยู่กับโรงงานและก็ที่พัก
อืม
ไม่ให้กระจายออกไปในชุมชนเพื่อลดหรือป้องกันไม่ให้การแพร่กระจายเชื้อไปในชุมชน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คงเป็นมาตรการหลักครับ
อ๋อแล้วจะเริ่มหารือกับผู้ประกอบการพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ ครับเรานัดเรามาพรุ่งนี้ครับ
คาดว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับคุณหมอหรือว่าต้องคุยกันก่อน
วันจันทร์เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่าวันจันทร์นะครับก็คงจะต้องมีบางโรงงานที่เริ่มดำเนินการ
อืม ครับแล้วก็นับไป28
ใช่ครับก็ประมาณ1เดือนว่างั้นนะครับ
ครับ ก็คือพื้นที่เอาง่ายๆง่ายๆตอนนี้ก็คือว่าสมุทรสาครเนี่ยเรามีความพยายามที่จะให้บ้านแพ้วเขียวก่อน
ใช่
และมากระทุ่มแบนแล้วก็เหลือเมืองไว้
เหลืออำเภอเมืองบางตำบลนะครับเพราะว่าอำเภอเมืองก็ไม่ได้ว่าสีแดงทั้งหมดนะครับ
อืม อ๋อ
ยังมีบางตำบลที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเลยนะครับ
ครับ ครับ
มีผู้ติดเชื้อเบาบางในบางตำบลของอำเภอเมืองนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ควรจะระบุตำบลใช่ไหมครับคุณหมอแต่ให้รู้ในเชิงข้อมูลว่ามีบางตำบลที่ไม่ติดเชื้อเลย
มีบางตำบล ครับมีบางตำบลซึ่งเราแสดงในแผนที่อยู่แล้วนะครับถ้าท่านเห็นตามข้อมูลที่เราเปิดเผยทั่วไปเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่าตำบลไหนมีผู้ติดเชื้อบ้าง
อืม อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอ
มาตรการใช่ไหมครับมาตรการก็คงยังคงเดิมในกลุ
มาตรการครับ อืม่
มที่เป็นพื้นที่สีเขียวและสีเหลืองนะครับคือสีเขียวเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไม่ได้แปลว่าปล่อยให้ดำเนินการนะครับก็คือเราก็ยังคงมาตรการตามศบคกำหนด
ครับ ครับ อืม
และเราก็ยังมีการสุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงเป็นระยะระยะทุก 2 สัปดาห์
ครับ ครับ
เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้มีการ แพร่กระจายนะฮะตรวจพบให้เร็วแล้วก็ดำเนินการแบบที่เราทำมาทั้งหมด
ครับ อืม
อยู่เสมอไม่ใช่ว่าเราปล่อยพื้นที่ไปเลยนะครับเพียงแต่
ครับ ครับ คุณหมอครับกลไกของรถพระราชทาน